นี่มาดูผสมปูนสูตร รอน้องที่หนองบัวราย ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้เจริญให้ร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ ก้าวข้างหน้ายังมีสติ ก้าวไปข้างหน้ายังมีความหวัง ก้าวไปข้างหน้าอย่างประสบผลสำเร็จ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเงินมีทอง ให้ทุกท่านเจริญร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ ฝากช่องสิริทรัพย์ ประสงค์สุข ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม มานิต เนาวรัตน์ เทปูนสูตร ชั่งหัวเผือก ชั่งหัวมัน ชั่งหัวกลอย ชั่งหัวมัน 5 นาที นี่ก็หลวงตาทงของเรากำลังบรรทุกหินมาแล้ว ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้เจริญให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ปลอดภัยจากโควิดร้ายทั้งปวง หลวงตาทงของเรากำลังเอาหินมา มานิตก็กำลังผสมปูนสูตร รอน้องที่สระหนองบัวราย ตอนนี้แดดก็ร้อน อากาศก็ร้อน ลมก็เย็นๆ มาดูสูตรคุณมานิต เนาวรัตน์ ผสมปูนสูตร นิดดะ ថ្មទៀតមកគ្រូស ខាតំផ នេះផជា นี่ก็หลวงตาทงของเรา กำลังเทรอบศาลา เพื่อจะได้เดินเวียนเทียนง่ายหน่อย ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้เจริญให้ร่ำรวย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ร่ำรวยกันทุกคนจ้า